ความเป็นมาความสำคัญ สหภาพยุโรปหรือ อี ยู เป็นการรวมกลุ่มของเศรษฐกิจที่เกิดขึ้นกลุ่มแรก ใน พ.ศ. สองพันห้าร้อย โดยประเทศที่เริ่มก่อตั้งคือ เบลเยียม เนเธอร์แลนด์ ลักเซมเบิร์ก ฝรั่งเศส เยอรมนี และอิตาลี ได้ร่วมลงนามในสนธิสัญญากรุงโรม มีวัตถุประสงค์เพื่อวางรากฐานความร่วมมือระหว่างประเทศในยุโรป โดยเฉพาะความร่วมมือด้านเศรษฐกิจให้ใกล้ชิดกันมากขึ้น เพื่อยกระดับความเป็นอยู่ของประชาชนให้ดีขึ้น โดยการรวมตัวทางเศรษฐกิจให้เป็นอันหนึ่งอันเดียวกัน ลดอุปสรรคทางการค้าระหว่างกัน ร่วมกันขจัดอุปสรรคทางการค้ากับภายนอก รวมทั้งรักษาระดับดุลการค้า และประกันให้มีการขยายตัวทางเศรษฐกิจอย่างสม่ำเสมอ ใน พ.ศ. สองพันห้าร้อยหก สหราชอาณาจักรไอร์แลนด์ และเดนมาร์กก็เข้าร่วมเป็นสมาชิกด้วย
นโยบายทางเศรษฐกิจ หนึ่ง นโยบายการค้า มีการยกเลิกภาษีศุลกากร มาตรการจำกัดปริมาณและค่าธรรมเนียมที่เก็บจากการนำเข้าและส่งออก เร่งรัดดำเนินการปรับพิกัดอัตราศุลกากรระหว่างประเทศสมาชิกให้เป็นอัตราเดียวกัน เพื่อเป็นสหภาพศุลกากร และยกระดับการรวมกลุ่มจากสหภาพศุลกากรเป็นตลาดร่วม หรือที่เรียกว่าตลาดยุโรปเดียว สอง นโยบายเกษตร เป็นนโยบายสำคัญที่ส่งผลกระทบต่อสินค้าเกษตรทั่วโลก การดำเนินนโยบายนี้มีวัตถุประสงค์เพื่อประกันรายได้ให้แก่เกษตรกร ส่งเสริมการใช้เทคโนโลยีและทรัพยากรอย่างมีประสิทธิภาพ รักษาเสถียรภาพด้านราคา และประกันว่าจะมีสินค้าเพียงพอแก่การบริโภคในราคาที่เหมาะสม ทั้งนี้โดยหลักการคือให้มีการค้าสินค้าเกษตรเสรีภายในกลุ่ม ให้สิทธิพิเศษแก่ประเทศสมาชิกรับผิดชอบด้านการเงินร่วมกัน และเพื่อให้บรรลุวัตถุประสงค์การประกันรายได้ให้แก่เกษตรกร และส่งเสริมการผลิตให้พอเพียงแก่การบริโภค
มีการกำหนดราคาประกันไว้สูงกว่าราคาตลาดโลก และเรียกเก็บค่าธรรมเนียมจากสินค้าเข้าเพื่อมิให้เข้ามาแข่งขันกับสินค้าในประเทศ อีกทั้งยังให้เงินอุดหนุนการส่งออกด้วย นโยบายนี้จึงส่งผลให้ราคาสินค้าเกษตรโลกตกต่ำ ส่งผลกระทบต่อการส่งออกและรายได้ของเกษตรกรในประเทศยากจนที่ส่งออกสินค้าเกษตรเป็นหลัก รวมทั้งทำให้ประชาคมเองต้องแบกรับภาระค่าใช้จ่ายเงินอุดหนุนเกษตรกรปีละจำนวนมาก นโยบายการเงิน มีการนำระบบการเงินของยุโรปมา มาใช้โดยมีสาระสำคัญ คือ ให้สร้างหน่วยเงินตรายุโรปขึ้นมาใช้แทนหน่วยบัญชียุโรป จัดตั้งกลไกอัตราแลกเปลี่ยน โดยกำหนดให้สมาชิกต้องรักษาระดับอัตราแลกเปลี่ยนให้อยู่ในกรอบที่กำหนด และจัดตั้งกลไกการให้สินเชื่อเพื่อช่วยเหลือประเทศสมาชิกที่มีปัญหาค่าเงินและลดลงเพื่อรักษาเสถียรภาพของระบบการเงิน
นโยบายทางเศรษฐกิจ ระบบการเงินของยุโรปเป็นรากฐานสำคัญของการใช้นโยบายการเงินร่วมกันตั้งแต่ปี พ.ศ. สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง เป็นต้นมา จนกระทั่งมีการลงนามในสนธิสัญญามาสทริกต์เพื่อจัดตั้งสหภาพยุโรปในปี พ.ศ. สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ และมีผลบังคับใช้ในเดือนพฤศจิกายน ปี พ.ศ. สองพันห้าร้อยสามสิบหก และเมื่อวันที่ หนึ่ง มกราคม ปี พ.ศ. สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง เป็นต้นมา จนถึงปัจจุบัน ประเทศสมาชิกได้ตกลงใช้เงินสกุลเดียวกัน ที่เรียกว่าเงินยูโร และมีธนาคารกลางยุโรปทำหน้าที่รับผิดชอบนโยบายการเงิน สหภาพยุโรปเป็นกลุ่มประเทศที่มีบทบาทสำคัญในการสร้างกระแสและทิศทางการเมือง ความมั่นคงทางเศรษฐกิจและสังคมของโลก เป็นหนึ่งในสามศูนย์กลางเศรษฐกิจโลก เป็นมหาอำนาจทางเศรษฐกิจ และในด้านต่างๆ อีกมากมาย
นโยบายทางเศรษฐกิจ พลังทางเศรษฐกิจของสหภาพยุโรปมีแนวโน้มเพิ่มสูงขึ้น อันเป็นผลมาจากการเพิ่มสมาชิกอย่างต่อเนื่อง และการพัฒนาในด้านต่างๆ และเมื่อวันที่ สามสิบเอ็ด มกราคม ปี พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบสาม สหราชอาณาจักรถอดตัวออกจากสหภาพยุโรป จึงทำให้ในปัจจุบันมีสมาชิกรวมกันทั้งหมด ยี่สิบเจ็ด ประเทศ